ครับก็เป็นเหมือนกิจกรรม CSR นะครับเป็นโครงการ บ้านสำหรับผู้สูงอายุนะครับที่เป็นผู้ยากไร้นะครับหรือเราเรียกโครงการว่าโครงการยายตานะครับวัตถุประสงค์ตอนแรกนะครับเราเริ่มตั้งแต่ปี 2553 ครับเราก็ตั้งใจที่จะทำโครงการ CSR เพื่อช่วยเหลือผู้สูงอายุนะครับโดยการซ่อมนะครับแล้วก็สร้างบ้านให้กับผู้สูงอายุนะครับก็ปีนี้ก็ปี 2563 ครบ 10 ปีแล้วครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราก็สร้างไป 77 หลังได้นะครับแล้วก็ซ่อมแซม 280 กว่า200 กว่าหลังนะครับรวมเป็นทั้งหมด 315 หน่วยนะครับ ก็ ต้องการที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับผู้สูงอายุนะครับซึ่งการเคหะแห่งชาติเราเองเนี่ยก็อยู่ในสังกัดของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับเราก็ให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุและโดยเฉพาะอย่างยิ่งปี 2565 นะครับก็จะเป็นปีผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบนะครับคือเราจะมีผู้สูงอายุ จำนวนประชากรกว่า 20% ของจำนวนประชากรทั้งหมดนะครับซึ่งทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับท่านจุติไกรฤกษ์ ตลอดจนท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ให้ความสำคัญกับสังคมผู้สูงอายุนะครับโดยเฉพาะปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ทางการเคหะแห่งชาติเราเริ่มมาทำเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับ ที่ผ่านมาเราก็จะสามารถสร้างได้ปีนึงเป็นหลัก10 หน่วยนะครับ ภายในปี 2564 นะครับเราก็จะ ร่วมกับทางกระทรวงพม.นะครับมอบเป็นของขวัญให้กับพี่น้องประชาชนนะครับเราจะสร้างทั้งหมด 64 บ้านนะครับโดยเป็นความร่วมมือกับทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับพมจ.จังหวัดนะครับแล้วก็กรมผู้สูงอายุตลอดจนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยนะครับเพื่อที่จะบูรณาการร่วมกันเพื่อที่เข้าไปดูแลผู้สูงอายุนะครับให้มีบ้านที่เขาสามารถอยู่ได้อย่างมีความสุขครับเหมือน CSR ที่จะคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนครับโดย รอบนี้
ทำไมอันนี้มันมีสองใบอยู่ในฐาน
ทุกครั้งที่ผ่านมา 10 ปีเนี่ยเราก็จะให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุ
อ๋อ
นะครับแล้วก็ทาง ท่านรัฐมนตรีกับท่านนายกก็ให้ความสำคัญว่าปี 65 เนี่ยเราจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบนะครับ
ที่ก็ลง อืม
เคหะก็จะต้องเพิ่มจำนวนให้มากขึ้นแล้วก็พยายามที่จะไปเชื่อมโยงกับทางกรมผู้สูงอายุนะครับแล้วก็พมจ.ในแต่ละจังหวัดนะครับ
ไปไหนตอนไหนไม่รู้ ไม่รู้ น่าจะอันเดียว อันเดียว เราก็ติด
โดยที่จะพยายามที่จะลงไปให้ครอบคลุมทั้ง
ติดลงได้ไหม
77 จังหวัดครับ
จริงป่ะ